โอเค สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะให้เด็กๆเนี่ยเปิดหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์หน้า153ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนนะคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆเปิดกันทุกคนหรือยังคะ หน้า153เปิดแล้วใช่ไหมคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ลักษณะทางกายภาพและชนิดของดิน เด็กๆรู้จักดินเนี่ยเด็กๆคิดว่าดินเนี่ยมีกี่ชนิดคะเด็กๆรู้จักดินอะไรบ้างเอ่ยไหนลองบอกครูดาหน่อย รู้จักดินอะไรบ้างคะ ดินแห้งดินเปียกแล้วอะไรอีกรู้จักดินอะไรอีก ดินที่แข็งแล้วดินอะไรอีกคะที่เด็กๆรู้จัก ดินปุ๋ยอะไรอีก มีอีกไหม ดินขาวทีนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับครูดานะคะว่าสิ่งที่เด็กๆคิดเมื่อกี้ว่ามีดินเนี่ยมีกี่ชนิดว่ามีดินอะไรบ้างนะคะก่อนอื่นเรามาดูลักษณะทางกายภาพก่อนนะคะ ดูในหนังสือเลยนะคะ เขาบอกว่าดินแต่ละชนิด ไม่ใช่ดินแต่ละแห่งเนี่ยอาจมีลักษณะหรือสมบัติทางกายภาพบางอย่างเหมือนกันหรือแตกต่างกันเช่นสีของดินเนื้อดินการอุ้มน้ำของดินโดยเราสามารถจำแนกชนิดของดินได้จากการสังเกตตามลักษณะของดินที่ปรากฏ เขาบอกว่าดินแต่ละแห่งเนี่ยมีลักษณะหรือสมบัติทางกายภาพบางทีก็อาจเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันอย่างเช่นสีของดินเนื้อดินการอุ้มน้ำของดินก็คือเราสามารถจำแนกดินเนี่ยได้ตามลักษณะเนี่ยค่ะสีของดิน ให้เด็กๆเนี่ยเปิดหนังสือไปหน้า156ค่ะ เรามาดูลักษณะของดิน หน้า156นะคะ ลักษณะของดินเนี่ยคืออะไรเอ่ยลักษณะของเนื้อดินหนึ่งก็คือลักษณะของก็คือเราจำแนก ชนิดของดินก็คือหนึ่งจำแนกจากลักษณะของเนื้อดินก็คือความหยาบหรือความละเอียดของดินซึ่งในเนื้อดินของดินแต่ละชนิดจะประกอบด้วยทรายตะกอนและดินเหนียวโดยมีสัดส่วนที่แตกต่างกันจึงทำให้เม็ดดินมีลักษณะแตกต่างกันนั่นเองซึ่งเราสามารถแบ่งลักษณะของเนื้อดินออกเป็นกี่ลักษณะนะคะ ออกเป็นกี่ลักษณะเอ่ยในหนังสือ หนึ่งก็คือดิน นี่ค่ะดินทรายดินทรายจะเป็นแบบนี้นะคะดินทรายนี่เราเรียกว่าดินทราย ดินทรายเนี่ยจะมีลักษณะยังไงเอ่ยก็คือเป็นดินที่มี ดินทรายประกอบอยู่ตั้งแต่70%ขึ้นไป เม็ดดินเนี่ยมีขนาดใหญ่ดินทรายจึงมี เนื้อดินหยาบนั่นเองนะคะ นี่คือดินทรายจะมีดินทรายมีสีอะไรเอ่ย ดินทรายไหนใครเห็นเป็นสีขาวสีอะไรคะดินทรายเป็นสีอะไรคะ สีน้ำตาลแล้วมี ค่ะ ดินทรายจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะก็คือจะมี ใช่ค่ะ น้ำตาลอ่อนๆแล้วก็มีเมล็ดดินเนี่ยขนาดใหญ่ดินทรายจะมีเนื้อดินหยาบนั่นเองนะคะต่อไปก็คือดิน ดินร่วนก็คือเป็นดินที่มีส่วนประกอบของดินทรายโคลนและดินเหนียวอาจจะดินร่วนเนี่ยก็คือจะมีดินทรายโคลนดินเหนียวเนี่ยประกอบนะคะโดยมีปริมาณดินเหนียวและดินทรายไม่มากนัก เม็ดดินเนี่ยมีขนาดไม่ใหญ่มากดินร่วนจึงมีเนื้อดินละเอียดปานกลางเมื่อกี้ดินทรายเนี่ยมีเนื้อดินหยาบนะคะเด็กๆจำไว้ทรายเนี่ย ดินทรายเนี่ยมีเนื้อดินหยาบ เนื้อดินเนี่ยจะหยาบนะคะแล้วก็เม็ดดินเนี่ยมีขนาดใหญ่นั่นเองนะคะดินทรายต่อไปดินร่วนเนี่ย เม็ดดินจะมีขนาดไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่มากเนื้อดินเนี่ยจะละเอียดปานกลางนะคะจะละเอียดมากกว่าดินทรายเมื่อกี้นะคะ ดินร่วนมีสีอะไรเอ่ย สีดำนั่นเองต่อไปดินเหนียว เด็กๆรู้จักดินเหนียวไหมคะ เป็นดินที่มีดินเหนียวประกอบอยู่ตั้งแต่40%ขึ้นไปเม็ดดินเนี่ยมีขนาดเล็ก เม็ดดินเนี่ยจะมีขนาดเล็ก แล้วก็ละเอียดเนื้อดินยึด เกาะกันดีดินเหนียวจะมีเนื้อดินละเอียดนั่นเองนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเมื่อกี้เราแบ่ง ชนิดของเนื้อดินออกเป็นกี่ลักษณะนะคะ แบ่งลักษณะของเนื้อดิน3ก็คือ1ดิน ดินทราย2ดิน ร่วน3ก็คือดินเหนียว ดินทรายเนี่ยเม็ดดินมีขนาด ใหญ่เนื้อดินเป็นยังไงคะ หยาบถ้าดินร่วนล่ะคะ เม็ดดินมีขนาดไม่ใหญ่มากแล้วก็เนื้อของดินจะ เนื้อละเอียดปานกลางนั่นเองส่วนดินเหนียวเม็ดดินจะมีขนาด เล็กเนื้อดิน ละเอียดนะคะเนื้อดินละเอียดถ้าสมมติว่าครูดาถามว่าเนื้อดินละเอียดเป็นดินชนิดใดกอไก่ดินเหนียวขอไข่ดิน ทรายคอควายดินร่วนเด็กๆจะตอบว่า เก่งมากแล้วถ้าครูดาถามว่า ครูดาถามว่า ดินที่มีเม็ดดินขนาดไม่ใหญ่มากมีเนื้อดินเนี่ยละเอียดปานกลางตอบว่า ดินอะไร ถูกต้องต่อไปครูดาถามว่าดินเนี่ยเม็ดดินเนี่ยมีขนาดใหญ่แล้วก็เนื้อดินหยาบตอบว่า เก่งมากนะคะก็คือเราสามารถแบ่งลักษณะของเนื้อดินออกเป็น3ก็คือ1ดินทราย2ดินร่วน3ก็คือดินเหนียวนะคะ ต่อไป2ก็คือลักษณะสีของดิน ต่อไปนะคะ2ก็คือลักษณะสีของดินก็คือสีที่เกิดจากส่วนประกอบที่อยู่ภายในดินทำให้ดินเนี่ยมีสี ต่างกันนั่นเองเราสังเกตดูบริเวณบ้านของเราดินมีลักษณะสีเหมือนกันไหมคะ หน้า157ค่ะตอนนี้หน้าอยู่หน้า157นะคะ ให้เด็กๆสังเกตบริเวณบ้านของเราสีของดินเนี่ยมีสีเหมือนกันไหมคะ บางพื้นที่จะมีสีดำใช่ไหมคะบางพื้นที่ก็ดินของเราจะมีสีแดงใช่ไหมคะ ขึ้นอยู่กับส่วนประกอบที่อยู่ภายในดินนะคะเรามาดู ดินที่มีฮิวมัสปนอยู่มากจะมีสี ดำ จะถ้ามีฮิวมัสก็คือพวกแร่พวกสาร อินทรีย์นั่นเองนะคะก็คือซากพืชซากสัตว์เนี่ยก็คือจะมี คนอื่นได้ยินไหมคะคนอื่นได้ยินไหมคะ หน้า157ค่ะ ดินที่มีฮิวมัสก็คือพวกฮิวมัสก็คือซากพืชซากสัตว์อยู่ในจำนวนมากเนี่ยก็คือจะมีสีดำนะคะถ้ามีสีดำเนี่ยก็คือจะมีฮิวมัสอยู่ดินสีดำเมื่อกี้คือดินอะไรคะ ดินร่วนต่อไป ดินที่มีแร่ ดินที่มีแร่แล้วก็เหล็กอยู่ ปนจำนวนมากเนี่ยจะมีสีน้ำตาลแดงนะคะถ้าฮิวมัสเด็กๆจำไว้ถ้ามีฮิวมัสอยู่จำนวนมากจะมีสีดำก็คือซากพืชซากสัตว์แต่ถ้าว่ามีแร่แล้วก็มีเหล็กเนี่ยอยู่ ปนอยู่จำนวนมากจะมีสีน้ำตาลแดงนะคะจะมีสีน้ำตาลแดงนะคะ ถ้ามีฮิวมัสอยู่ก็คือจะมีสีดำแต่ถ้าว่ามีแร่แล้วก็เหล็กอยู่เนี่ยจะมีสีน้ำตาลแดงนะคะ โอเคต่อไป3ก็คือการอุ้มน้ำของดิน การอุ้มน้ำของดินก็คือสมบัติของดินในการกักเก็บน้ำไว้ภายในช่องว่างระหว่างเม็ดดินนั่นเอง อันหนึ่ง เรามาดูภาพนะคะเม็ดดินเนี่ยที่มีเม็ดดินขนาดใหญ่จะอุ้มน้ำได้ไม่ดี ดินที่มีเม็ดดินขนาดใหญ่จะอุ้มน้ำได้ไม่ดีนะคะ ส่วนดินที่มีเม็ดดินขนาดเล็กจะอุ้มน้ำได้ดีนั่นเองนะคะเวลาเราปลูกพืชเนี่ย เวลาเราปลูกต้นไม้เราควรที่จะปลูกดินที่มีเม็ดดินขนาดใหญ่หรือว่าดินที่มีเม็ดดินขนาดเล็กคะ เพราะว่ามีน้ำ เพราะว่ามีน้ำ เพราะว่ามีน้ำเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็ มันอุ้มน้ำได้ดีนั่นเอง ถ้าครูดาถามว่า สมมติครูดาถามนะคะ ดินที่อุ้มน้ำได้ดีคือดินขนาดไหนคะ ดินที่อุ้มน้ำได้ดีมีเม็ดดินขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่คะ ถ้าเม็ดดินขนาดใหญ่อุ้มน้ำดีหรือไม่ดี ไม่ดีเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปสุดท้ายก็คือการจับตัวของดิน คือสมบัติของดินที่เกี่ยวข้องกับลักษณะเนื้อดิน ดินที่มีเนื้อละเอียดและมีเม็ดดินขนาดเล็กจะจับตัวเป็นก้อน ส่วนดินที่มีเนื้อหยาบและมีเม็ดดินขนาดใหญ่จะไม่จับตัวเป็นก้อน ก็คือดินที่มีขนาดเล็กเนี่ย แล้วก็มีเนื้อละเอียดเนี่ย ก็คือจะจับตัวเป็นก้อน ดินอะไรคะที่มีเนื้อละเอียดแล้วก็มีเม็ดดินขนาดเล็ก ดินอะไรเอ่ย ไหนตอบครูดาหน่อยค่ะ ดินที่มีเนื้อละเอียด ดินที่มีเนื้อละเอียด แล้วก็มีเม็ดดินขนาดเล็ก คือดินอะไรคะ ดินอะไรเอ่ย ใช่ไหม ถูกไหม ใช่ไหม ดินร่วนไหม ดินที่มีเนื้อละเอียด มันคือดินเหนียวนะคะ ก็คือมีเนื้อละเอียด แล้วก็มีเม็ดดินเนี่ยขนาดเล็ก ก็คือสามารถจับตัวเป็นก้อนได้เวลาเราเนี่ย เด็กๆเคยเห็นดินเหนียวไหมคะ เวลาเราปั้นเนี่ย เวลาเราปั้นเป็นก้อนได้ไหมดินเหนียว ได้ แต่ว่าถ้าเป็นดินทรายเนี่ย ดินทรายเนี่ย เราปั้นเป็นก้อนได้ไหม ดินทรายเป็นก้อนได้ไหม ไม่ค่อยได้นั่นเอง แล้วถ้าดินร่วนราคาได้ไหม ส่วนใหญ่เวลาเราจะเอามาเล่นก็คือปั้นเป็นตุ๊กตาเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเอาดินเหนียวมาใช่ไหมคะเพราะว่าดินเหนียวเนี่ยมีเม็ดขนาดเล็กแล้วก็เป็นเนื้อละเอียดสามารถจับตัวได้นั่นเองนะคะ ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าดินที่มีเนื้อหยาบแล้วก็มีเม็ดดินขนาดใหญ่นี่ก็คือไม่จับตัวเป็นก้อนนั่นเองนะคะก็คือดินทรายนั่นเองนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเปิดหน้า158ค่ะ วันนี้ให้เดี๋ยวให้ทำค่ะเดี๋ยวให้ทำ นิดนึงนะคะให้เด็กๆดูหน้า158ก่อนนะคะ ก็คือ หน้า158เนี่ยจากลักษณะทางกายภาพของดินดังกล่าวทำให้เราสามารถจำแนกดินโดยใช้ลักษณะ เนื้อดินและจับตัวกันมาเป็นเกณฑ์จึงทำให้จำแนกดินได้เป็น3ชนิดนะคะ เรามาดูว่ามีดินอะไรบ้างเราสามารถจำแนกดินออกเป็น3ชนิด ให้เด็กๆจำไว้นะคะสามารถจำแนกดินออกเป็น3ชนิด ก็คือดินที่1ก็คือดินทราย ดินทรายเนี่ยเนื้อดินจะเป็นยังไงคะ เนื้อดินเป็นยังไงเอ่ย ดินทรายเนื้อดินเป็นยังไงคะ เนื้อดินเป็นยังไงเอ่ยดินทรายเนื้อดินเป็นยังไงคะ เนื้อดินเป็นยังไงคะ เนื้อดินเป็นยังไงเอ่ย ครูดาสอนแล้วเมื่อกี้ดินทรายเนื้อดินเป็นยังไงคะ ถูกไหมดินทรายเนื้อดินละเอียดถูกไหม ครูดาถามว่าเนื้อดินเป็นยังไงคะเนื้อดิน ครูดาไม่ได้ถามเม็ดครูดาถามว่าเนื้อดิน เนื้อดินหยาบเม็ดดินเป็นยังไง เม็ด เนื้อดินเนี่ยจะหยาบแล้วก็เม็ดดินเนี่ยมีขนาดใหญ่แล้วอุ้มน้ำไหมคะ อุ้มน้ำไหม ไม่อุ้มน้ำนั่นเองนะคะ แล้วจับตัวเป็นก้อนไหมดินทรายจับตัวเป็นก้อนไหมคะ อีกครั้งหนึ่งดินทรายเนื้อดินเป็นยังไงคะ เนื้อดินหยาบเม็ดดิน เม็ดดินมีขนาดใหญ่อุ้มน้ำไหม ไม่อุ้มน้ำจับตัวเป็นก้อนไหม เก่งมากต่อไปดินร่วนดินร่วนเนี่ยเนื้อดินเป็นยังไงคะ ละเอียดกว่าดินทราย เม็ดดินเป็นยังไง เม็ดดินมีขนาดเล็กอุ้มน้ำไหม อุ้มน้ำได้ดีปานกลางแล้วก็จับตัวเป็นก้อนไหม จับตัวกันเป็นก้อนได้แต่ไม่แน่นมากนั่นเองนะคะแล้วก็ดินร่วนมีสีอะไรคะ ดินร่วนมีสีอะไร ดินร่วนมีสีอะไรคะ สีดำนั่นเองนะคะต่อส่วนสุดท้ายดินเหนียวดินเหนียวเนี่ยมีเนื้อ มีเนื้อดินละเอียด เม็ดดินขนาดเล็กมากอุ้มน้ำได้ดีไหม อุ้มน้ำไหมคะ อุ้มน้ำได้ดีมากแล้วก็จับตัวเป็นก้อนไหม จับตัวเป็นก้อนได้นะคะครูดาวถามอีกรอบนะคะครูดาวทบทวนอีกครูดาวจะถามเด็กๆอีกรอบนะคะดินสามารถแบ่งออกเป็นกี่ชนิดนะคะ หนึ่งคือ หนึ่งคือดินอะไรคะ ดินสามารถแบ่งออกเป็น3ชนิดหนึ่งคือ ดินทราย 2ดินร่วน 3ดินเหนียวครูดาถามว่าดินอะไรเอ่ยที่มีเนื้อดินหยาบมีเม็ดดินขนาดใหญ่ตอบว่า เก่งมากแล้วครูดาถามว่าดินอะไรเอ่ยมีเนื้อดินละเอียดมีเม็ดดินขนาดเล็กมากตอบว่า อ้าวดินอะไรเอ่ยที่มีเนื้อดินละเอียดมีเนื้อดินละเอียดนะคะแล้วก็มีเม็ดดินขนาดเล็กมาก ดินเหนียวนะคะแล้วถ้าครูดาถามว่า เดี๋ยวครูดาถามว่าดินอะไรเอ่ยอุ้มน้ำได้ดีปานกลางแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนได้ ตอบว่า ดินอะไรเอ่ยอุ้มน้ำได้ดีปานกลางจับตัวกันเป็นก้อนได้แต่ไม่แน่นมาก ดินร่วนนั่นเองถ้าครูดาถามว่าดินอะไรเอ่ยอุ้มน้ำได้ดีมากจับตัวกันเป็นก้อนได้ดีตอบว่า ดินเหนียวถูกต้องครูดาถามว่า ดินอะไรเอ่ยไม่อุ้มน้ำแล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนเลยดินตอบว่า เก่งมากนะคะถามอีกรอบหนึ่งดินอะไรเอ่ยที่มีสี ครูดาถามว่าถ้าดินที่มีสีดำเนี่ยมีอะไรอยู่มีสารอะไรปนอยู่คะ มีสารอะไรคะปนอยู่ถ้าดินสีดำมีสารอะไรปนอยู่คะ ก็คือมีฮิวมัสปนอยู่ใช่ไหมคะ มีฮิวมัสปนอยู่นั่นเองนะคะเก่งมากนะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้า เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดนิดนึงนะคะก็คือเปิดให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้า153ค่ะ เอาง่ายเลยค่ะแค่ขีดเส้นเองนะคะแค่โยงเส้นเองนะคะ แค่โยงเส้นเองนะคะวันนี้ ใช่ค่ะเปิดหน้า153นะคะเปิดหน้า153นะคะ เปิดไปหน้า110เปิดไปหน้า153ใหม่นะคะ เขาบอกว่ากิจกรรมลองทำดู โยงเส้นจับคู่ภาพกับลักษณะทางกายภาพของดินให้สัมพันธ์กัน รูปที่หนึ่งเด็กๆคิดว่าเป็นดินอะไรเอ่ย รูปที่สองเป็นดินอะไรคะ รูปที่สามเป็นรูป แล้วเขาบอกว่าดินที่มีสีดำมีฮิวมัสอยู่มากแสดงว่าเป็นดินรูปไหนคะ โยงเส้นเลย ง่ายไหมคะ เด็กๆเข้าใจไหมเอ่ยที่ครูดาสอนวันนี้เข้าใจไหมคะ เด็ก ยากไหมคะยากไหมคะ ยากอันนั้นยากไหมคะวันนี้ครูดาสอนยากไหม ไม่ยากเลยนะคะง่ายๆเอง ต่อไป เม็ดดินหยาบและมีขนาดใหญ่ ดินอะไรเอ่ยเม็ดดินหยาบมีและมีขนาดใหญ่ ไม่รู้คุณดาไม่รู้ให้เด็กๆทำเอง ดูให้ดีนะคะเม็ดดินนี่หยาบและมีขนาดใหญ่เมื่อกี้คุณดาถามแล้ว ส่วนข้อสุดท้ายนะคะเนื้อดินละเอียดจับตัวเป็นก้อนได้นั่นเองเนื้อดินเนี่ยละเอียดแล้วก็จับตัวเป็นก้อนดินอะไรเอ่ย เนื้อดินละเอียดจับตัวเป็นก้อนดินอะไรคะ เสร็จหรือยังเอ่ยเด็กๆทุกคน เสร็จกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยจะ เสร็จกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เสร็จกันทุกคนหรือยังคะ วันนี้เด็กๆเข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจไหนตอบคำถามครูดาวหน่อยดินแบ่งออกเป็นกี่ชนิดคะ มีอะไรบ้างมีดินอะไรบ้าง ดินทราย ดินร่วนแล้วก็ดิน เก่งมาก ดินอะไรคะที่ ดินอะไรเอ่ยที่จับ ดินอะไรเอ่ยที่มีเนื้อละเอียดแล้วก็จับตัวเป็นก้อนได้ดีดินอะไรคะ เก่งมากแล้วดินอะไรเอ่ยที่มีเนื้อดินหยาบมีขนาดใหญ่ ถูกต้องค่ะดินอะไรเอ่ยที่อุ้มน้ำ ได้ดีปานกลางแล้วก็จับตัวได้ดีแต่ไม่แน่นมาก เก่งมากแสดงว่าเด็กๆเข้าใจแล้ว ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วก็การบ้านเด็กๆเสร็จกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วสำหรับวันนี้นะคะครูดาก็ขอจบการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์